คุณแอนนี่เออโอเค ยินดีที่ได้รู้จักผ่าน TikTok Family <laughs> หนู เป็น กรดไหลย้อน แปดเดือนมาแล้วจ้า แต่ที่หลังคือ อะไรวะเนี่ยเรอตลอดอ๋อเรอ เออเหมือนคน ประมาณ สามเดือนสี่เดือนเนี่ย อย่างเงี้ย นะนะนะประมาณนี้หรือเปล่าครับผมคนนี้นี่นะครับ เรอทุกนาทีทุกชั่วโมงเป็นแปดเดือนมาแล้วทำให้เพื่อนร่วมงานไม่ชอบเลยเวลาออกจาก งานใช่ครับ นะนะมันเหมือนกับว่าเฮ้ยใหญ่เนี่ย ไม่ดูแลสุขภาพตัวเองเลย เฮ้ยอะไรวะอยู่ข้างๆตัวเดี๋ยวก็แอะยังก็ท้องสามเดือนสี่เดือนมาแล้วเงี้ยโอเคไหมครับ เอาโอเคนั่นคือเหตุการณ์นั้นมันผ่านมาแล้วใช่ไหมนาทีได้มาเจอกันแล้วจ้านะปัจจุบันทันสมัยใหม่เสมอแน่นอนนะครับคำว่าแสบกรดไหลย้อนมันแสบคอกับแสบหน้าอก อีสานก็เอิ้นแสบบักโหกแสบบักโหก กินตำบักหงเผ็ดๆโอ้ยหายรอด แน่ แต่นี่เราไม่ใช่คนอีสานใช่ไหมฮะ ก็เอาวิธีของลุงใช้ต่อ ไม่มีอะไรดีไปกว่าน้ำครับท่าน ดื่มเข้าไปคือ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 น้ำนี่เป็นพลังงานนะอย่าลืมไฮโดรเจนออกซิเจนนี่ที่ว่านี่นะเป็นเป็นก๊าซนะครับ งั้นตามด้วยอากาศภายในรอบตัวเอง นะภายรอบนอกตัวเอง สูดเข้าไปมันเต็มร้อยสิบเลยมันจะได้บวกกับน้ำ สองกึกพลังงานจะมีมากมายมหาศาลแล้วก็กลั้นนานๆ ไอ้พลังงานตรงนี้นะมันจะแตกตัวมันจะร้อนทำให้ร่างกายภายในเราร้อนร้อนก็คือ internal pure energy มันจะทำงาน มันจะได้ heater heating ขึ้นมานะมันจะได้ความร้อนไอ้เจ้าความร้อนจะเรียกว่าภูมิต้านทานก็ว่าได้ หรือจะเป็นแรงขับก็ว่าได้ แรงขับสิ่งที่ไม่ดีในตัวเราออกไป เช่น กรดไหลย้อนที่เขาว่า เขาว่าเขาว่า เราว่ามันแสบคอแสบอกโอเคไหมครับ แล้วมันจะหายทันทีเอาสูดหายใจไปลึกครับท่านปืด กลั้นนานๆก้มกดหน้าท้องครับกดตรงนี้กดแถวลิ้นปี่เนี่ยโทษที ตรงนี้เห็นไหมใส่เข้าไปแบบนี่นะ กดนิ่งเอาไว้นิ่งเอาไว้แล้วก็ยืดตัวอีกทีนึง คราวนี้เราผายตัวเนี่ยผายตัวผายตัวไม่ใช่ผายลมนะผายลมมาไว้ทีหลังนะส่วนเอิกอ้ากพวกอะไรต่างๆนะมันจะคลี่คลายเลย ทำเดี๋ยวนี้ รู้สึกได้เดี๋ยวนี้แน่นอน เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ ไปทำงานเฮ้ยคนละคนละเว้ย มันได้ของดีจากลุงหงอก ไปเอาไปใช้ทุกโอกาส นะเชื่อขนมแม่ยายกินได้เลยนะครับว่า หายขาดแน่ๆแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กันแล้วกันตามที่ลุงว่า มันไม่กินไม่ทานไม่ฉีดโอเคก็จบข่าวครับจบข่าวครับ